พี่น้องกลับมาฮอดบ้านแล้วครับ ผลงานเฮาครับ ของเช้านี้ แวะตีปลามาเรื่อยๆ ครับ ก็ได้ปลาค่อสามโตครับ รวมกันกับหนูครับเป็นหกโตครับ เจ็ดโตครับ เมื่อคืนนั่นครับ เมื่อคืนนั่นก็ได้หนูตัวหนึ่ง ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาดักหนูคือเก่าแล้วครับ หมายของเฮาก็เป็นป่าหญ้าคาครับมื้อนี้ครับ ป่าหญ้าคากับไฮ่นาครับ เพิ่นไถไว้แล้วครับ บ่ทันได้หว่านข้าว ก็เป็นถนนกั้นกลางคือมื้อวานนั่นแหละครับ ทางนี้ก็เป็นป่าหญ้าคาคือกันครับ ก็ใส่มาแต่พู้นแล้วครับ ใส่เสร็จแล้วครับ แดดก็อ่อนพอดีก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะครับ ใส่ก็ครับ ห่างจากหม่องมื้อวานนั่นก็บ่ไกลปานใดครับนะ หม่องมื้อวานอยู่บังทิวต้นไม้นะครับ ว่าที่มาใส่หม่องมื้อวานนั่น ว่าที่มาแก้มือก็เว้นไว้จักมื้อก่อนครับ เว้นไว้จักมื้อสองมื้อก่อน ก็เลยมาหมายนี่ มาเบิ่งหมายนี่ หมายนี่ก็เป็นตาคือกันนะครับ ฮอยทางฮอยหยังก็หลายอยู่ เลยมาใส่หมายนี่ก่อนครับ มื้อนี้ ก็มีฮอยคนใส่อยู่ครับ มีฮอยว่วงลวด แต่ว่ากลับก็บ่ฮู้ว่าที่มีคนมาใส่บ่นะครับ หม่องเฮาใส่ครับ อากาศก็ลมดีอยู่ครับ ค่ำมาแล้วก็ได้ นี่ก็กลับมา 29 หลังครับ กลับก็เสียไปหลายครับ เป็นป่าหญ้าคัน ก็ถ้าลุ้นกันครับ นี่ก็คันได้มาก็ลุ้นกัน ประมาณ 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มครับ มายาม มีโตบ่ครับ หมายนี้ก็ได้ เมื่อวานก็คุยไว้หลายครับ แต่ว่าก็ฮอยคักคือกันครับ ฮอยหลุด ฮอยอิหยังเอาไปกินหลายโตเติบอยู่ครับ ก็มายามสวยโพดนะครับ มันได้ยามยามมื้อเช้าก็สิไคแหน่อยู่ หมายมื้อวานนั่นก็ได้ นี่แก้มือใหม่ครับมื้อนี้ ถ้าลุ้นนำกัน 2 ทุ่มกว่าพู้นแหล้วครับ ดักหนูมาหม่องใดนั่นก็แวะตีปลาครับ ให้ตีปลาเฮา มาเห็นฮางนกอันนี้ครับ เป็นปุ่มเลยครับ ป๊าด มาหลายแท้ เป็นปุ่ม ตีปลาก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อครับ สิได้หรือบ่ได้บ่ แต่ว่าก็หมาย คนก็ตีดู๋คือกันนะครับ แต่ว่าหมายก็งามอยู่ครับ เอาเบ็ดมานำเนาะครับ สะออนแต่ฮางนกอันนี้แหละครับ อยู่แบบนี้เลย ผมก็ได้เวลาแล้วครับ 2 ทุ่มกว่าแล้ว พามายามหนูครับ ยามมาหลายหลังแล้วล่ะครับ ครับ มันหมกไปเรื่อย หนูท้องขาวครับ จัดการกระบะก่อนเด้อครับ ตัวแรกของคืนนี้ครับ ต่อนำกันครับ หนูที่ออกเดิกอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นลม เนาะ หลัง ซื่อๆ อยู่ครับ หลังนี้ก็ซื่อๆ หนูที่ออกเดิกอยู่ครับ มันวาสนาแล้ว หลังนี้กินเหยื่อเบิดครับ กะบ่ลั่น ไปใส่เหยื่อใหม่จะบาดครับ
ใส่เข้าต้นไม้
ลุ้นไปนำกันแล้วครับ ก็ได้ตัวเดียวหนึ่ง หลังนี้ก็ซื่อๆ อยู่ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ หนูก็สิออกเดิกแน่เด้อน้องเอ้ย โอ้ เงียบกริบครับ ก็ลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ คืนก็ได้ตัวเดียว คลิปที่ลงไปมื้อนี้ก็หลงลบถิ่มเด้อครับ ครับ หลงลบออกจากในยูทูบครับ เสียถิ่มไปเลย คลิปมื้อนี้ที่ลงไปก็ได้ ครับ ก็ลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าเทื่อเดียวพู้นแล้วครับ บัดน่ะ หนูแล่นครับ เด้อเต้ย ถืกบ่เต้ยๆ
ตัวถืกหัวเต็ม
ยังว่าเนาะ
น้ำบ่ถืก ไปอยู่นี่
ครับ กลับเลยอยู่นี่
เนี่ย ตัวนี้ละ
เอาเด้อครับ เบิ่งหนูอยู่บาดก่อน ถ้าว่ายิงถืกอยู่ครับ
เออ เออ เออ
มีดในยามมัน อื้อหือ มีช่องแคบๆ ด้วย อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย หกครับ ถืกขนาดที่ล้นอยู่นี่นะ
มาดิ้นเลย ถ้ามันเกิดเป็นตัวอยู่
เสียงมันแคกๆไปอยู่เดะ บ่เห็นเลย
เออ ตายยากก็ไม่ถึง คือนกปีกลงมา
บ่ได้เลยครับ บ่เห็นตัวเลย
โอ้
ก็คลิปนั่นก็ลบถิ้มเด้อพี่น้องเอ้ย หลงลบคลิปลงไปมื้อนี้ก็ได้ เสียดายอยู่ครับ แต่ว่าก็เอาใหม่ครับ หลงลบถิ้มแล้วก็ได้ จั่งใดนั่นก็บ่ได้ดอกหนูก็ได้ ก็ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าเที่ยเดียวเลยครับ ครับ มื้อนี้ก็พามายามหนูครับ แนมเห็นนกมันเฮ็ดอิหยังกันนั่นนะครับ สี่ตัว ตัวหนึ่งหมอบ ครับ ยามหนูนำกันครับ บ่ได้ใส่หมายมื้อวานนั่นครับ ว่าสิไปแก้มือก็บ่ได้ มื้ออื่นจั่งค่อยสิใส่ โอ้ ครับ ตัวแรกเราครับ ยามมาได้หลายหลังเติบแล้วเนาะครับ หลังงามครับ หลังครัว หลังนี้นำกัน หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ หนูท้องขาวครับหลัง อากาศยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้บ่ได้ไปขายของครับ คลิปมื้อวานนั่นก็ ลบ ไปเฮ็ดถูกหม้องใดบุครับ ที่คลิปมันลบใน YouTube เมื่อวานนั่นก็ได้ เสียดายอยู่คลิปเมื่อวาน ลุ้นหลังนี้นำกันครับ โอ้ กินข้าวโพดเบิดครับ บ่ลั่นครับ นี่ก็ซื่อๆ อยู่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ก็ได้มาแล้วสองตัวแล้วครับ เมื่อคืนนั่นก็ได้ตัวหนึ่งครับ หนูท้องขาว หลังนี้เป็นจั่งใดครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็เรียบร้อยอีกแล้วครับ งามๆ เลยครับ โอ้ ครับ ก้านคอเต็มๆ เลยครับ ตัวที่สามของครับ ตัวนี้ โอ้ ใหญ่ดีอยู่ครับ หนูตัว เบิ่งหลังนี้นำกันครับ มีตัวบ่ ซื่อใดล่ะ โอ้ ซื่อๆ อยู่ครับ คลิปมื้อวานนั่นก็ลงลบออกนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเอาเข้ามาได้บ่ครับ เพราะอันผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ เพราะมื้อวานนั้นลงไปได้บ่โดนก็หลงลบออกครับ ตะเว็นกำลังออกครับ หลังนี้กินเหยื่อเบิดอีกแล้วครับ คืนนั้นก็กินเบิดเด้อครับ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ ยามมื้อเช้ามาก็เบิดอีกคือเก่า กัดบ่ลั่น พอยามมื้อแลงก็ตีใส่แล้วก็ตีปลาเล่น ก็กัดดีอยู่ครับ หั้นบ่ได้โต คือจั่งกัดบ่เข้านะครับ กัดเล่นกัดหัวอยู่วาน เป็นจั่งใดน้อ เหยื่อขี้ไต้บ่ทำงานเลยครับ หนูบ่ปานใดครับ ฮอยบ่มีฮอยนี่ปานใดหนู หมายนี่ก็ได้ สุดท้ายครับ ซื่อๆ อยู่ สรุปยอดให้เบิ่งเลยครับ เช้านี้เฮาครับ สามตัวครับ ครับ ตัวงามดีอยู่ครับ แต่ก็บ่ถือว่าใหญ่คือหม่องมื้อวานนั่นนะครับ มื้อวาน โอ้ ใหญ่แท้หนูแต่ละตัว นี่ก็ไคแหน่อยู่ครับ กับยามมื้อคืนตัวหนึ่งก็ หมายนี้เฮาก็ได้สี่แต้มเนาะครับ หมายนะ ก็ช่วงนี้ก็ หนูมันนั่น คนใส่ดูบัดนี้หนูมันก็เข็ดแหน่เนาะครับ ที่ให้มันติดหลายๆ คือช่วงหน้าใหม่ๆ นั่นก็ยากอยู่ครับช่วง เพราะว่าช่วงนี้ มันก็ใส่คักครับ งามๆ เลยครับ ก็ผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมหวัง อย่าให้เจ็บให้จนครับ ให้เงินคำไหลมาเทมาเด้อครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้ คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วครับ ก็มื้อนี้เฮาสิไปดักใดก็ลุ้นไปนำกันอีกครับ คลิปนี้ก็ที่ มื้ออื่นอาจสิไปซ้ำหมายเก่าครับ ลาไปก่อนครับ เบิ่ง